อีหยังวะอยู่ดีๆเขมรก็แห่ออกมาทำแคมเปญว่าเราควรจะติดธงอเมริกาไว้หน้าบ้านคู่กับธงชาติเขมรซะอย่างนั้นนะครับ เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเขมรเนี่ยต้องการเป็นขี้ข้าอเมริกาเอ้ย ต้องการที่จะสดุดีอเมริกาที่เข้ามาสร้างสันติภาพให้กับเขมรและอีกอย่างหนึ่งก็คืออเมริกาเนี่ยช่วยเหลือเขมรทุกอย่าง ไม่เหมือนจีนที่ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเขมรเลยขนาดล่าสุดจีนก็ยังอุตส่าห์ซื้อข้าวหอมมะลิจากประเทศไทย ทั้งๆที่รู้ว่าเขมรเนี่ยข้าวหอมมะลิมันล้นตลาดแต่ก็ไม่ช่วยซื้อก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังแห่ทำแคมเปญกันทั้งประเทศโดยอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยไทยกับกัมพูชาก็มีการ ลงนามสัญญาสันติภาพกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่สัญญาสันติภาพแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเสนูแกบอกว่ามันเป็นสัญญาที่ระบุแค่ว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะเลิกการปะทะกันด้วยอาวุธนะครับเพียงแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยทางไทยเราก็ได้มีการตั้งเงื่อนไขเอาไว้สี่ข้อนะครับอย่างที่รู้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่า เขมรจะต้องมีการเข้ามาร่วมมือกับประเทศไทยในการเก็บกู้ระเบิดเขมรจะต้องมีการถอดถอนอาวุธหนักให้ออกไปจากบริเวณแนวเขตชายแดนนะครับ เขมรต้องมีการร่วมมือกับประเทศไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สี่เขมรจำเป็นจะต้องร่วมมือกับประเทศไทยในการปักปันพื้นแผ่นดินใหม่นะครับบริเวณที่มีข้อพิพาทกันอยู่ซึ่งเอาตรงๆข้อสุดท้ายนี้เนี่ยนะก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะที่บอกว่าต้องมีการปักปันเขตแดนกันใหม่เนี่ยเพราะพื้นที่ทั้งหมดแม่งเป็นของประเทศไทยทั้งหมดโว้ย ซึ่งถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมประเทศไทยถึงจำเป็นจะต้องไปยอมเซ็นสัญญาสันติภาพคือโดนกดดันมาจากทางอเมริกาอีกทีนึงนะครับซึ่งก็ทำให้ไทยเราเนี่ยไม่ค่อยมีทางเลือกสักเท่าไหร่นะครับ และด้วยการที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญาฉบับนี้ร่วมกันนะครับโอ้โหมันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยแห่ออกมาดีใจกระโดดโลดเต้นกันทั้งประเทศเลยนะครับเพราะพวกเขาเข้าใจว่าสัญญาที่เซ็นกันเนี่ยมันเป็นสัญญาที่ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าทางประเทศไทย จะเลิกบุกรุกผืนแผ่นดินของกัมพูชานะครับและจะคืนพื้นที่ทั้งหมดให้กับกัมพูชาแล้วก็จะคืน เชลยศึกทั้งสิบแปดคนให้กับกัมพูชาด้วย ซึ่งการที่อเมริกาเข้ามาแทรกแซงแบบนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าโอ้โหคนเขมรนี่แห่ออกมาชื่นชมอเมริกากันทั้งประเทศเลยนะครับแห่ออกมายกย่องโดนัลด์ทรัมป์ว่าโอ้โหเป็นประธานาธิบดีที่ดีที่สุดในโลกอะไรโน่นนี่นั่น ไม่ปล่อยให้กัมพูชาเนี่ยต้องถูกประเทศไทยบุกรุกอะไรโน่นนี่นั่นนะ ไม่เหมือนประเทศมหาอำนาจอย่างจีนที่ขนาดอยู่ใกล้กับประเทศกัมพูชาแต่ก็ไม่เคยที่จะเข้ามายื่นมือช่วยเหลืออะไรกัมพูชาเลยสงสัยอนาคตเนี่ยเราคงจะต้องเลิกคบค้าสมาคมกับประเทศจีนอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วและในช่วงนี้เนี่ยกัมพูชาเราก็มีปัญหาเรื่องข้าวสาลีหรือว่าข้าวหอมมะลิที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันนะครับ ข้าวเนี่ยราคาตกแล้วก็ล้นตลาดเป็นอย่างมาก ซึ่งจีนก็น่าจะรู้ถึงปัญหานี้เป็นอย่างดีแต่ทำไมเมื่อสองวันที่ผ่านมาอยู่ดีๆทางประเทศจีนก็ได้เดินทางไปคุยกับนายกรัฐมนตรีอนุทินของประเทศไทยที่เกาหลีใต้ ในงานเอเปกแล้วก็ดันประกาศว่ายินดีที่จะช่วยซื้อข้าวจากประเทศไทยจำนวนมากมายมหาศาล ทำไมจีนไม่เคยช่วยเหลืออะไรกัมพูชาเลย คนเขมรเขาก็มีการตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้นะครับ แถมทั้งว่าล่าสุดแค่นั้นไม่พอนะครับ มันมีอินฟูเขมรที่อาศัยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยที่ชื่อว่าคณิษฐา เธอได้มีการออกมาเรียกร้องให้คนเขมรเนี่ยแสดงสัญลักษณ์โดยการติดธงชาติอเมริกาเอาไว้ที่หน้าบ้านนะครับ เพื่อเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่เคียงข้างกับอเมริกา เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ไม่ได้เป็นประเทศที่เห็นด้วยกับระบบคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ้เรื่องการติดธงชาติอเมริกาแบบนี้เนี่ยนะคิดว่าเขมรเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับ ชอบอ้างเหลือเกินว่าเป็นพวกที่รักชาติ เป็นพวกที่เชิดชูธงชาตินะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าพยายามทำทุกวิถีทางที่จะเป็นขี้ข้าของประเทศโน้นประเทศนี้กันให้ได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นขี้ข้าไทยมาตั้ง สี่ร้อย ปี แล้วก็ไปเป็นขี้ข้าฝรั่งเศส และหลังจากนั้นก็ไปเป็นขี้ข้าจีน และต่อไปนี้ก็พร้อมที่จะเป็นขี้ข้าอเมริกาต่ออีกแล้วครับเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีการออกมาทำแคมเปญเรียกร้องให้คนเขมรทุกคนเนี่ยติดธงชาติอเมริกาเอาไว้ที่หน้าบ้าน คนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าบริษัทอเมริกายังเข้ามาทำธุรกิจมากมายในประเทศของเรา นั่นหมายความว่าพวกเขาสนับสนุนกัมพูชา และบริษัทของพวกเขาก็มีมาตรฐานสูงกว่าบริษัทของประเทศอื่นๆด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ควรทำ อเมริกาให้เงินช่วยเหลือแบบฟรีๆจำนวนมากกับเรา ให้เรามาพัฒนาเกี่ยวกับสถานสุขอนามัยสภาพแวดล้อมและการเกษตรมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นการกระทำของอเมริกาแล้วรู้เลยว่าเป็นประเทศที่ยืนหยัดในสันติภาพอย่างแท้จริง ประเทศจีนหรือว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหรือประเทศใดๆก็ตามไม่เคยเข้ามาช่วยเหลือกัมพูชาเลย สนใจแต่เรื่องภายในประเทศของตัวเอง หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ไม่สงบในกัมพูชาตอนนี้เรารู้เลยว่าประเทศไหนที่อยู่เคียงข้างเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราไม่ควรที่จะสนับสนุนจีนอีกต่อไป เราควรที่จะเลิกคบค้าสมาคมกับจีนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหันมาทำการค้ากับอเมริกาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แทน และนอกจากอเมริกาแล้วยังมีมาเลเซีย มีญี่ปุ่น มีฝรั่งเศส มีออสเตรเลีย มีอังกฤษ ประเทศเหล่านี้เนี่ยไม่เคยบุกรุกพื้นแผ่นดินของกัมพูเชีย นั่นหมายความว่าพวกเขาคือเพื่อนแท้ของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดอเมริกาพวกเขาอยู่ห่างกับเรามากที่สุด เขายังอุตส่าห์ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา ในวันที่เราเนี่ยเดือดร้อน นี่สิคือเพื่อนจริง ฝากให้ทุกคนเนี่ยคิด ประเทศจีนพวกเขาไม่เคยช่วยอะไรเราเลย ทั้งๆที่เขาเนี่ยบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับกัมพูชามาโดยตลอด ล่าสุดก็ยังไปจับมือทำการค้ากับประเทศไทยอย่างออกหน้าออกตา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็เพราะว่าเขมรนั้นรักสันติอเมริการู้ถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี ก็เลยสนับสนุนเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชียร์อเมริกา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เชียร์จีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันก็มีคนจีนที่ย้ายมาอยู่ในกัมพูชาค่อนข้างจะเยอะ เรียกได้ว่าเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกัมพูชาเลยก็ว่าได้ ที่พวกเขาเนี่ยเข้ามาพัฒนาประเทศ ถึงแม้คนจีนเหล่านั้นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีพวกเขา ประเทศเราก็จะไม่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้ ฉันรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าฉันเนี่ยทำงานกับคนจีนเหล่านั้น รวมถึงเพื่อนของฉันทุกคนก็ทำงานเป็นล่ามภาษาจีน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราสนับสนุนอเมริกาเพราะอเมริกาเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยและเป็นประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันกับที่กัมพูชานั้นมี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารักอเมริกาเพราะอเมริกาคือประชาธิปไตยที่ยึดมั่นเกี่ยวกับสันติภาพและ การเคารพสิทธิมนุษยชนเป็นที่หนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกคนจีนเข้ามากัมพูชาก็เข้ามาทำลายทรัพยากรธรรมชาติของเราเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ให้กับตัวเองแตกต่างกับอเมริกาที่เข้ามาช่วยเหลือเราเรียกร้องสันติภาพให้กับเราและไม่ต้องการผลตอบแทนอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรจะมีการเปิดประเทศให้อเมริกานั้นเข้ามาอาศัยอยู่ในกัมพูชาได้แบบอิสระเสรี เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าประเทศกัมพูชานั้นต้องการยืนอยู่เคียงข้างอเมริกา และเป็นการถ่วงดุลอำนาจของประเทศจีนและเวียดนามเพราะตอนนี้คนทั้งสองประเทศเข้ามาอาศัยอยู่ในกัมพูชามากจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอเมริกาเป็นประเทศที่มีพลังพิเศษไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามที่อเมริกานั้นต้องการหวังว่าอเมริกาเขาจะอยู่เคียงข้างเราตลอดไป อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็เท่าที่สังเกตดูนะคอมเมนต์แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับจะออกมาอวยอเมริกากันฉ่ำเลยนะนี่แสดงว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้รับรู้เลยนะครับว่าประเทศกัมพูชาที่มันมาถึงจุดๆนี้ได้เนี่ยมันเป็นเพราะเป็นเงินจากประเทศจีนที่เข้ามาลงทุนเอาไว้นะครับสมแล้วนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ขี้อกตัญญูที่สุดในโลกนี้นะครับขนาดประเทศจีนเนี่ยโอ้โหช่วยเหลือมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งวันดีคืนดีมาบอกว่าจีนไม่เคยช่วยเหลืออะไรพวกเขาซะอย่างนั้น ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับขนาดเวียดนามครั้งหนึ่งก็เคยช่วยเหลือกัมพูชากัมพูชาก็ดันบอกว่าประเทศเวียดนามเนี่ย ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเขาเลยนะครับและเฉกเช่นเดียวกันประเทศไทยก็ช่วยเหลือประเทศเขามาตลอดวันดีคืนดีกัมพูชาก็บอกว่าประเทศไทยไม่เคยช่วยเหลืออะไรพวกเขามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็เอาที่พวกเมื่อลึงสบายใจกันก็แล้วกันนะครับแต่เท่าที่น่าสังเกตดูเนี่ยน่าอยากจะบอกว่าตั้งแต่ที่ไทยเราปิดด่านเนี่ยโอ้โหมันเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับที่กัมพูชานะและนาก็ยังเชื่ออยู่เหมือนเดิมนะครับแค่ไทยเราปิดด่านเนี่ยประเทศกัมพูชามันก็น่าจะล่มสลายแล้วเพราะอย่าลืมนะครับว่าประเทศกัมพูชาที่มันอยู่ณจุดจุดนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นเพราะทางประเทศไทยเราเนี่ยให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดประเทศที่อยู่ใกล้กับกัมพูชามากที่สุดแล้วก็ให้การช่วยเหลือมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลเรื่องยาเรื่องอาหารเรื่องการลงทุนเรื่องสินคงสินค้าเรื่องการท่องเที่ยวคือประเทศไทยเนี่ยแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของกัมพูชาเลยนะครับแต่วันดีคืนดีทางประเทศไทยเนี่ยปิดด่านนะครับก็รอดูความชิบหายของกัมพูชาได้เลยนะครับนะว่ามันใกล้มากๆแล้วแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ